นั่นอยู่ พี่น้องคนไหนเห็นมั่ง ลองนั่งดูมันนะ นะ แวบๆ อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันนะ
สวัสดีครับหลานๆ ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าให้ฟัง เรื่องศพลุกขึ้นนั่งได้ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ในป่าห่างไกลผู้คน บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสองคนผัวเมีย ได้ใช้ชีวิตมีความสุขสบายอยู่กับธรรมชาติ อยู่มาวันหนึ่งสามีของแกได้เสียชีวิตลง เวลาประมาณ 5 โมงเย็น เมื่อเป็นเช่นนั้น แกก็จำเป็นต้องรีบเดินทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อจะมาบอกชาวบ้านในหมู่บ้านให้ได้รับทราบ พอมาถึงหมู่บ้าน แกก็ได้พูดคุยกับญาติพี่น้องว่าจะทำไอดี เพราะตอนนี้แกได้ทิ้งสามีที่เสียชีวิตไว้ที่บ้านตามลำพัง แกได้พูดกับญาติพี่น้อง ปรึกษากันเลย ญาติของแกก็ได้พูดขึ้นว่า แกรีบไปบอกชายสี่คนนั้นเถิด ให้เขาไปคว้าศพสามีเติ้นก่อนที่บ้าน แกพอได้ยินสายคำนั้น แกก็รีบลุกขึ้นไปทันที ชายสี่คนพร้อมรับทราบเรื่องทุกอย่างแล้ว ก็รีบไปที่บ้านผู้ตายทันที ไม่รอช้า ทั้งสี่คนก็ได้ออกเดินทางกันมา ถึงบ้านผู้ตายก็มืดค่ำพอดีในระยะทาง ในบนบ้านผู้เสียชีวิตได้นอนคลุมผ้าตั้งแต่หัวจรดเท้า บนบ้านก็ได้มีผ้าม่านกั้นกลางอีกที พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้อ่านคัมภีร์ตามศาสนา ในคืนนั้นทั้งสี่คนก็ได้สับเปลี่ยนกันนอน ทั้งสี่นั่งกินน้ำชากันไป คุยกันไปพลาง เพื่อได้เป็นเพื่อนกับคนที่อ่านหนังสืออยู่ กว่าจะสว่างคงอีกนาน จากนั่งคุยกัน พอนานๆ เข้า ก็มาเปลี่ยนเป็นนอนคุย พอคุณคุยได้กันสักพักหนึ่ง เสียงคุยกันก็เงียบลงทันที เหลือแต่คนที่นั่งอ่านคัมภีร์ แกได้อ่านคัมภีร์ เสียงภายในบ้านดังมุมมัมมุมมัม ฟังแล้วก็น่ากลัว ตามบรรยากาศที่เงียบสงัด มีเสียงนกฮูกร้องอยู่ไกลๆ เสียงร้องดังเป็นระยะระยะ มันน่าวังเวงเหลือเกินในค่ำคืนนี้ เสียงนั่งอ่านคัมภีร์ก็เสียงดังเป็นต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ตลอด ในตอนนั้นคนที่นั่งอ่านคัมภีร์ก็ได้ผันหลังมามองเพื่อนๆ แต่พวกเขาก็ได้หลับกันหมดแล้ว ก็แล้วก็เหลือแต่เขานั่งอ่านคัมภีร์อยู่ตามลำพัง พอตกดึกประมาณเที่ยงคืน ศพนั้นก็ได้ลืมตาขึ้น ลูกนัยน์ตาของมันเหลือบไปมา เหลือบไปมา ทำให้น่ากลัวมาก ในสายตาของมันมองไปที่คนนั่งอ่านคัมภีร์อยู่ตลอดเวลา ก็คนที่นั่งอ่านคัมภีร์นั้น แกก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรจับตามองแกอยู่ตอนนี้ ด้วยความรู้สึกเช่นนั้น แกก็ได้ผันไปมองศพที่นอนอยู่ข้างๆ ศพนั้นก็ได้ผันหน้ากลับทำเป็นปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนที่อ่านคัมภีร์หันไปมอง มันก็ผันหน้ากลับทันที แต่คนที่อ่านคัมภีร์ แกก็มีประสบการณ์มาเยอะ เพราะผ้าที่คลุมหน้าศพอยู่ถูกเปิดออกได้อย่างไร แกก็คิด <laughs> มาก แกก็คิดแบบนั้น เพราะไม่มีใครที่จะมาเปิดออก ในตอนนั้นแกทำเป็นไม่รู้เรื่อง แกนั่งอ่านคัมภีร์ตามภาษาไปเรื่อยๆ ปกติ ทำไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น บังเอิญนะมีกระจกวางอยู่ด้านหน้าของแก ทำให้แกมองศพนั้นได้ โดยที่แกไม่ต้องเหลียวแล แกมองไปที่กระจก แกก็เห็นแล้วว่าศพนอนอยู่แบบไหน หลังจากนั้นแกก็ได้อ่านคัมภีร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็มองกระจกนั้นไปพลาง มองแล พอได้สักพักหนึ่ง ศพนั้นก็ได้ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้แกมองเห็นในกระจกนั้นได้ชัดเจนเลย ทีนี้ อันเลย แกแลในจกอันเลย ว่าไอ้นู่นลืมตาขึ้นแล้วลาว แกก็เลยได้รู้ชัดแล้วแหละว่าตอนนี้มันกำลังเล่นงานแกอยู่ แกก็แกล้งทำเป็นไอ เพื่อต้องการให้ผีตนนั้นปิดตาลงอีกครั้ง และแล้วก็ได้ผลตามที่แกคิดไว้จริง พอแกไอนะ ไอ้หนูก็ปิดตาลง เพราะไม่อยากให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงกับศพมันที่ผีเข้าสิงอยู่นั้น ก็ได้ปิดตาลงเป็นปกติ และเหมือนที่แกคิดไว้ ได้ผลจริง หลังจากนั้นแกได้เรียกเพื่อนๆ เลยให้ลุกขึ้นมาอ่านคัมภีร์แทนแกมั่งนะ ว่าแกว่าแกจีลงไปทำธุระ แต่จริงกันแกเห็นแล้วแหละ แกลงทำธุระมั่งนั่นเนี่ย แกบอกกับเพื่อนว่าเจ็บเยี่ยวมั่งอะไรบ้าง อีลงไปเยี่ยวสักนิดอะไรประมาณนี้ เพื่อนก็ตกลง แกคนแรกก็ลงไปฉี่แล้ว เจ็บเยี่ยวเจ็บไร คนที่สองก็มานั่งอ่านคัมภีร์ มานั่งอ่านแทนแกหลาวแล้วทีนี้ แกลงไปทำธุระ ที่จริงกันแกเห็นแล้วนี่ พอเพื่อนที่สองมานั่งอ่านคัมภีร์ได้สักพัก ผีตนนั้นที่สิงร่างศพอยู่ก็ลืมตาขึ้นหลาวนะ ลืมตาขึ้นหลาวทีนี้ แต่เพื่อนคนที่สองนั้นด้วยความที่ว่าแกระมัดระวังตัว แกก็ได้ผันหน้าไปมองเห็นพอดีเด้ ร่างศพนั้นก็กำลังมองแกอยู่นั้น แกไปเห็นพอดี แต่ด้วยความประสบการณ์กันมานะ ประสบการณ์กันมานับไม่ถ้วน แกก็ไม่เอะอะโวยวายอะไรเลย แกฉลาด แกก็ทำอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เงียบๆ แต่แกรู้แล้วว่าเพื่อนของแกโดนเล่นงานมาแน่ๆ ก่อนหน้านี้ไปฉี่นานแรงเลย ไปฉี่นานแรงแล้ว แล้วยังไม่หลบมาทีนะ แกก็ได้เรียกเพื่อนคนที่สามให้ลุกขึ้น แกก็บอกเพื่อนว่าแกจะไปฉี่สักเดียวเหมือนกัน แกก็ใช้แผนนั้นหลาว <laughs> แผนของคนที่หนึ่งที่เรียกแก เพื่อนคนที่สามก็ลุกขึ้นแล้วก็ตกลง ก็ได้หยิบคัมภีร์มาอ่านต่อแทนแกหลาวนะ มานั่งอ่านคัมภีร์ต่อแทนแกหลาว สับเปลี่ยนกันไป ตอนเวลานี้ก็ประมาณตี 3 แล้ว คนที่สามก็ได้อ่านคัมภีร์ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แกก็นั่งอ่าน ตัวทั้งสามคนนั้นอ่านคัมภีร์ออกกันทั้งเพนะ พออ่านได้สักพักนะ ผีตนนั้นก็ลืมตาขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เพื่อนที่อ่านคัมภีร์อยู่นั้น ไม่เห็นนั่นว่าผีตนนั้นกำลังมองแกอยู่ กำลังมองแกนั้น แต่คนที่เห็นนั้นก็คือเพื่อนคนที่สี่โด ที่แกได้ตื่นขึ้นมาสักพักแล้ว แต่แกทำแกล้งนอนนะ เงียบๆ อยู่นะ แกนอนเงียบๆ อยู่ เพื่อนที่นอนอยู่นั้นได้ลุกขึ้นมาบอกเพื่อนว่า แกว่า เอ้ย มึงอ่านคัมภีร์ไปก่อนนะ เดี๋ยว ไปธุระข้างสวนตัวสักนิด ข้างลงไปล่างสักหน่อยสักเดียว รีบกลับมา เดี๋ยวก็รีบกลับมา ซึ่งเพื่อนที่อ่านคัมภีร์จะว่า เออ โอเค ตกลง ไปเถิด ทั้งสามคนนั้นลงจากบ้านไปแล้วนะ ก็ไปได้ ไปแล้วไม่หลบมาเลย แต่ว่าอันที่จริงนั้นนะ ทั้งสามคนนั้นที่ลงไปนั้น ไปแอบดูเพื่อนๆ อยู่ข้างบ้านนี้ด้วยกันนี่ ทั้งสามมัน สามคนนั้นก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอก ซึ่งหลังจากนั้นที่นั้น ผีตนนั้นก็ได้ลุกขึ้นนั่งดี ครั้งนี้เป็นคนเนียน ก็พอมีความรู้วิชาอยู่บ้างนะ เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ไสยศาสตร์นั่นนะ แกก็พอรู้แหละคนเนียน ซึ่งแกได้เอามือของแกนะ ผลักร่างผีที่ลุกขึ้นนั่งขึ้นนั้น ให้นอนลง แกก็อ่านคัมภีร์ต่อ แกไม่กลัว แกมีประสบการณ์ความรู้เวทมนต์ไสยศาสตร์แกมี คนเนียน ส่วนเพื่อนทั้งสามที่แอบดูแกอยู่นั้นนะ ก็รอลุ้นเลยว่าพันพรือดี เพื่อนคนนี้มีวิชาอาคม ต้องเอาผีตนนี้อยู่ไหม คือมันก็ทราบแล้วแหละ มันก็รอลุ้นแกอยู่แล้วว่าแบบไหน ถ้าว่าเล่นกาวิ่งด้วยกันนี่ ผีตนนี้ก็เล่นนานแกไม่เลิก ลุกขึ้นนั่งมั่ง ทำตาเหลือกลากส่ายไปส่ายมามั่ง ทำให้ทั้งสามคนที่แอบดูแกอยู่นั้นเกือบช็อกนะ หมู่นี้แหละอยู่ข้างริมขวานะ แกเล่าให้ฟัง แกว่าครั้งนี้มันหนักเอาการ มันหนักกว่าเดิม ไม่เหมือนครั้งแรกๆ แล้ว ตอนนี้มันลุกขึ้นนั่งแล้วมันเอาจริงดิ นั่นไง ซึ่งทีนี้แกก็ได้ลุกขึ้นเนี่ย หยิบไปเอาข้าวสารที่อยู่ในหม้อมาหนึ่งกำมือ แล้วก็สวดเวทมนต์คาถา เสียงดังมุมมัมมุมมัมมา ผีตนนั้นก็นอนลงทันที พอได้ยินเสียงแกสวด แล้วข้าวสารที่ทำไว้นะ ที่แกเสกนั้นไปโรยรอบๆ ร่างนั้นแหละ เพื่อไม่ให้ผีตนนั้นเข้าสิงร่างนั้นต่อ ถึงตอนนี้มันแค่สว่างอะไร ใกล้รุ่งแล้ว น่าว่าตี 5 หัวรุ่งประมาณนั้นแหละ แกบอกให้ฟังกันนะ เพื่อนทั้งสามคนเห็นเรื่องราวสงบลงได้ดีแล้วก็รีบขึ้นมาบ้านแล้ว มาต้มน้ำต้มอะไร พอได้กินข้าวแควกูปีกันเลย ให้เพื่อนๆ กินกันเลย แกก็เรื่องราวเป็นแบบนี้นะ สมัยก่อน โบราณนั้น ถ้าพวกลูกโบราณอยากฟังต่อว่าอะไรแบบไหน อีให้เล่าว่าอีเรื่องอะไรเลยก็ยังมีหลายๆ เรื่อง โอเค เดี๋ยวก็สลับกันไป เดี๋ยวก็ผมไปทำคลิปในป่าช้าบ้าง ในบ้านร้างบ้าง คือสลับกันไปนะ โอเค อันนี้ไม่ได้ไปไหน พอแม่ฝนมันตกก็ไม่ได้ไปไหน ก็เอาเรื่องมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะ เพราะว่าพอดีช่วงนั้นก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ มีไปนั่งทำคลิปก่อไฟในบ้านร้าง เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นเรา ดูมันจะไปทำให้พวกเราได้ชมกันแล้วนะ ดูมันก็เราคลิปแต่นี้ก่อนนะ ถ้ามันเป็นก็โชคดีทุกคน โอเคนะ สวัสดีครับผม